สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ วันนี้เราพามาอยู่กันที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ มาส่งงานสระว่ายน้ำบ้านคุณณฐวัฒน์ค่ะ สระนี้นะคะเป็นสระสกิมเมอร์ค่ะ ขนาดเล็กๆข้างๆบ้านนะคะ ขนาด สองจุดสี่คูณห้าจุดหก นะคะ อืม เล็กๆเราก็สามารถทำได้นะ ถ้ามีพื้นที่นะคะ อ่า มีหัวนวดจากุชชี่แรงๆแบบนี้เลย น้ำใสปิ๊งเลยค่ะ สีฟ้า สีฟ้ากระทบกับแดดนะคะ ใสปิ๊งปิ๊งเลย และก็มีหัวนวดจากุชชี่ เอ้ย แล้วก็มีม่านน้ำ ขอโทษทีค่ะ มีม่านน้ำแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากให้เราไปทำสระว่ายน้ำแบบนี้ให้นะคะ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยค่ะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven ค่ะ และม่านน้ำดีไซน์ เราจะไปมอบความสุขให้ท่านถึงบ้านเลยนะคะ วันนี้ลาไปพร้อมกับสระสวยๆของเราค่ะ สวัสดีค่ะ